เทคนิคกิน Sizzler ยังไงให้อ้วนน้อยลงไปดู มีให้เลือกเยอะใช่ไหมครับ แต่สิ่งแรกที่เราต้องตักก็คือ เราต้องตักผักก่อนนะครับ เอามาก่อนสักจานหนึ่งนะครับ เพราะการกินผักก่อนเนี่ยจะช่วยชะลอการดูดซึมของแป้งแล้วก็น้ำตาล อย่าเพิ่งตัก carb มาก่อนนะครับ น้ำเราก็สั่งเป็นชาเขียวนะครับ หอมๆไปเลย จะสั่งโค้กซีโร่ก็ได้นะ แต่ว่าระยะยาวอาจจะทำให้เราติดหวานได้นะครับ ใครไหวก็ชาเขียวเลย ใครรู้สึกว่าผักเปล่าๆมันคอแห้งนะครับ ก็กินอันนี้ด้วย ก็จะมีใยอาหารกินได้ครับสบายๆ ใครจะตักน้ำสลัดนะครับ ให้แยกเป็นถ้วยนี้เอา อย่าราดลงไปในผักนะ แนะนำน้ำสลัดญี่ปุ่นครับ อันนี้จะผอมสุด ใครไม่ไหวชอบครีมครีมเนี่ย จะเป็น creamy sesame อันนี้ก็ได้นะครับ มากินกัน ที่ต้องจิ้มแยกเนี่ย เพราะว่าเราสามารถจำกัดปริมาณได้ครับ ถ้าเราราดลงไปเลย เดี๋ยวมันจะกินหมดแล้วอ้วนได้ อันที่สองที่เราจะตักนะครับ ก็คือโปรตีนอันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไข่ไปเฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะแตงกวาญี่ปุ่น
อุ้ยมีแฮมด้วยขอกินเลย
อุ้ยเมนูใหม่
ว้าวจังหวะนี้ทำไมมันข้นอย่างวะนี้อะไรวะเนี่ย
ก็อันที่ซันชอบอ่ะ
ตักไว้ข้างๆนะทุกคนอย่าไปราด จิ้มนิดๆพอนะอย่าจิ้มเยอะใส่ปากเลย เริ่มอร่อยแล้วไหมเริ่มอร่อยแล้วครับเดี๋ยวไปดู step สามโปรตีนเนี่ยจะทำให้เราแน่นท้องแล้วก็อิ่มเร็วขึ้นครับเพราะถ้าเราไปกินแป้งหรือ carb ก่อนเลยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยกินเกินสูงมากกินโปรตีนไปก่อนจะได้แน่นๆท้อง step สามตักของชอบเลยครับ พาสต้า ไปโอ้
น่าจะหกสิบนะ
ปา
แต่ดูไม่เข้าเลย
moment ที่รอคอย
รอคอยมานาน